กลุ่มไม่เข้าหมู่นะคะฟังแล้วจะร้องไห้แต่ส่วนผู้ที่เข้ากลุ่มเข้าหมู่แล้วฟังแล้วจะชื่นใจ
อ่าไหนขอฟังด้วยค่ะ
ท่านเด่นตะวันท่านมารับวิโรแต่งนะคะ
ค่ะ
มีมีว่างบอกบอก ร้อยดวงใจลูกอโศกของโลกลา หล่อล้อมมาผนึกรวมร่วมประสาน สร้างสังคมอาริยะพระศรีอานใครไม่ฟังใครไม่ฟังบอกได้นะคะ
ฟังค่ะ
ใครไม่ฟังยกมือเลยนะคะ
ไม่มีค่ะ
ยกมือค่ะถ้าไม่ฟังค่ะ ร้อยดวงใจลูกอโศกของโลกลา หล่อล้อมมาผนึกรวมร่วมประสาน สร้างสังคม
สังคมอาริยะ
อาริยะพระศรีอาน
อาน
เดินตามรอยพ่อท่านผู้นำพา ในยุคที่สังคมใกล้ล้มเหลว เป็นยุคที่คนเลวเดินเชิญหน้า คนดีๆพระดีๆถูกบีทา ชาวประชาต้องมืดมัวทั่วแผ่นดิน หากว่าเราไม่มารวมตัวกันสร้าง สังคมอย่างทุนนิยมต้องล้มสิ้น พุทธศาสตร์ไม่อาจป้องคงทั้งถิ่น ทั้งชาติต้องมืดมนอนธกา
คืออะไรหรอ
ร
ฟองเต้าหู้
พอพาสร้างแผ่นดินอาริยะ
ฟองเต้าหู้แข็งหรือเปล่า ฮะ กินแค่มาซาล่าเลย
เอาธรรมะอย่างลงผสมผสาน เป็นศูนย์รวมชีวิตจิตวิญญาณ ยังสถานเมืองอุบลแดนคนดี ขอเชิญชวนพวกเราชาวโศกมารวมกันสร้างโลกใหม่ที่นี่ เวลาพอเหลือน้อยน้อยเต็มที อยู่กี่ปีก็ไม่รู้จะอยู่กับเรา ถ้าหากพ่อต้องจากจรก่อนกาละ เราคงจะโดดเดี่ยวทุกเดี่ยวเหงา จะรอให้พ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ จะรอให้พ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ จะรอให้พ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ
เย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
้ ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกเพลงนะคะอีกเพลงหนึ่งถ้าใครไม่ฟังบอกนะคะ